Herzlich willkommen zum C O J Podcast Deutsches Recht einfach hören.
กฎหมายเยอรมันฟังสบายสบาย
สวัสดีทุกท่านครับ ขอนำเข้าสู่รายการ กฎหมายเยอรมันฟังสบายๆ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ อี พี นี้เอ่อ ตั้งชื่อไว้ว่า คดียาเสพติด ที่ถึงที่สุดแล้วขอรื้อฟื้นคดีใหม่ได้ไหมตามกฎหมายเยอรมันนะครับ คือประเด็นก็จะเป็น ประมาณว่าถ้าเรายังจำกันได้นะครับ ตอนที่เอ่อ แต่ก่อนเราใช้ พรบยาเสพติดให้โทษปี สองห้าสองสอง เนี่ยแล้วต่อมาเรามาเปลี่ยนเป็นประมวลกฎหมายยาเสพติด เมื่อปีเอ่อ สองห้าหกห้า นะครับ มันก็จะมี กรณีที่ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยเขามีการ ปรับอัตราโทษนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือปรับไอ้เรื่องของปริมาณของอัตราโทษที่จำเลยจะได้รับจากการกระทำความผิดเนี่ยในความผิดเดิมที่เคยทำอยู่ตามพรบยาเสพติดนะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยโดยหลักแล้วโทษของเขาเนี่ยก็จะ ลดลงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็น ธรรมชาตินะครับที่จำเลยแต่ละคนเขาก็จะพยายามแสวงหาวิธีการในการที่จะทำให้เขาได้รับการลดโทษนะครับ ซึ่งวิธีหนึ่งที่ใช้กันมาผมก็จะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ ในส่วนของทางจำเลยก็คือการยื่นขอให้ศาล กำหนดโทษใหม่นะครับ ซึ่ง ก็เป็นไปตาม ช่องทางของกฎหมายนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามก็เปิดช่องเอาไว้นะครับ ปัญหาที่มันเกิดก็คือว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยตอนที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินคดีไปเนี่ยมันก็อาจจะมีความเห็นใน ข้อกฎหมายแบบหนึ่งนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยศาลฎีกาก็มีการฎีกาต่อไปนะครับ มีการฎีกาต่อไป แล้วก็ศาลฎีกาก็ได้มีการวางข้อกฎหมายอีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างตัวอย่างที่ ชัดเจนที่สุดตัวอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเพิ่มโทษนะครับ คือในส่วนของพรบยาเสพติดให้โทษเนี่ย ปี สองห้าสองสอง เนี่ยมันเวลา กระทำความผิดแล้วมาทำความผิดซ้ำในเวลาที่กฎหมายกำหนดเนี่ยตามถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นมาตรา เก้าสิบเจ็ด นะครับ เขาก็จะให้เพิ่มโทษกึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ย ไม่มีไม่มีในเรื่องของการเพิ่มโทษนะครับ เพราะฉะนั้นแนวแนวที่ศาลอุทธรณ์เคยตัดสินเอาไว้เนี่ยอาจจะเคยวางแนวว่าว่าก็ยังเพิ่มโทษ กึ่งหนึ่งก็เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ แต่ว่าพอ ศาลฎีกา ตัดสินใหม่บอกว่า ไอ้ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยไม่มีการ เพิ่มโทษแล้วนะครับ ตามมาตรา เก้าสิบเจ็ด คือพูดง่ายๆไอ้เรื่องของ เพิ่มโทษกึ่งหนึ่งเนี่ยหายไปแต่ว่าศาลฎีกาก็ไปใช้ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา เก้าสิบ สอง เก้าสิบสามแถวนี้นะครับก็คือมาเพิ่มโทษเป็นหนึ่งในสาม นะครับ ทีนี้พอมาเพิ่มโทษเป็นหนึ่งในสามแล้วเนี่ยก็มีประเด็นว่า ซึ่งเป็นประเด็นตามตามไอ้ที่ผมตั้งเอาไว้ในวันนี้นะครับว่าถ้าเกิดคนที่เคยยื่นแล้วศาล อุทธรณ์ตัดสินแล้วตัวเองไม่ได้ยื่น ฎีกานะครับแล้วพอต่อมาเพื่อนๆเขาไปยื่น ฎีกาแล้วตัวเองเนี่ยจะขอย้อนกลับมายื่นขอให้กำหนดโทษใหม่ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้ไหมนะครับผมคิดว่า มันอาจจะมีประเด็นในส่วนที่มันจะไปเชื่อมโยงกับพรบ รื้อฟื้นคดีอาญานะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า เราจะใช้แนวคิดในเรื่องของการรื้อฟื้นคดีอาญามาได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะแบ่งประเด็นหลักๆของวันนี้นะครับอันแรกเลยก็คือจะพูดเรื่องหลัก คิดของเรื่อง การรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาก่อนนะครับคือหลักเรื่องของการรื้อฟื้นคดีอาญามันก็มาจากแนวคิดหลักอันแรกเลยก็คือว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยเมื่อตัดสินคดีไปแล้วนะครับแล้วถ้าคดีถึงที่สุด คำพิพากษาของศาลก็จะต้อง ถือว่าถึงที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามหลักความความศักดิ์สิทธิ์ของคำพิพากษาเพราะว่าถ้าคำพิพากษาของศาลเนี่ยไม่เป็นที่สุดมันก็จะ ไม่มีข้อยุตินะครับอันนี้คือคือหลักการของหลักความศักดิ์สิทธิ์ของคำพิพากษาแต่หลักการในเรื่องนี้บางครั้งมันอาจจะขัดแย้งกับ หลักความยุติธรรมนะครับก็คือ การที่ศาลตัดสินคดีไป แล้วก็ ไปเชื่อคำพยาน บุคคลนะครับแล้วก็เป็นผลให้ศาล ลงโทษจำเลย ต่อมาถ้า ปรากฏข้อเท็จจริงว่าพยานบุคคลที่ศาลอาศัยเป็นหลักฐานในการลงโทษจำเลยเนี่ยเป็นพยานหลักฐานเท็จ เราก็จะเห็นได้ว่าการที่จะยังคงให้มีคำพิพากษาดังกล่าวเนี่ยมีผลอยู่เนี่ยมันก็จะไม่ยุติธรรมเพราะว่ากลายเป็นว่าศาลไปตัดสินคดี โดยอาศัยพยานหลักฐานเท็จนะครับเพราะฉะนั้น แนวคิดในเรื่องของการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้าปรากฏข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยว่าสิ่งที่ศาลใช้ในการตัดสินคดีเนี่ยมัน มันไม่ถูกต้องนะครับ กฎหมายก็เปิดช่องให้สามารถที่จะมีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็ ในกฎหมาย ผมเข้าใจว่า แทบจะทุกประเทศนะครับในรัฐเสรีประชาธิปไตยเนี่ยในส่วนของคดีอาญาเนี่ยมันก็ต้องมีหลักคิดในเรื่องของพรบรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมานะครับ ในส่วนของเยอรมันเองเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในรูปของตัวพระราชบัญญัตินะครับหรือรัฐบัญญัติตามความหมายของของบ้านเขาก็คือ ของเขาเนี่ยอยู่ในวิอาญานะครับ วิทยา ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ใน เขาจะแยกมาเป็นเป็นเป็นหมวดเลยนะครับในเรื่องของการรื้อฟื้นคดีอาญาอยู่ตั้งแต่มาตราสามร้อยห้าสิบเก้าไปจนถึงมาตราสามร้อยเจ็ดสิบสาม เอ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันระหว่าง เยอรมันกับของเราก็คือว่าการรื้อฟื้นคดีอาญาของเยอรมันเนี่ยเขาจะมีทั้ง การรื้อฟื้นทั้งในส่วนที่เป็นคุณ กับจำเลยแบบแบบที่บ้านเราเป็นนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในทางที่เป็นผลร้ายกับจำเลยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเฉพาะในส่วนที่เป็นคุณคือผมคิดว่า point ในเรื่องนี้ มันจะอยู่ในมาตราสามร้อยห้าสิบเก้า number ห้านะครับ อันนี้จริงๆแล้วของเขาก็จะคล้ายๆกับ กับ กับพรบไอ้รื้อฟื้นคดีอาญาของเราในมาตราห้าเหมือนกันนะครับของเราอยู่ในมาตราห้าวงเล็บสามคือเรื่องของการมีพยานหลักฐานใหม่ ในวิทยาเยอรมันเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดมันมีข้อเท็จจริงใหม่หรือพยานหลักฐานใหม่แล้วเนี่ย เอ่อแล้วทำให้ศาลสามารถที่จะยกฟ้องหรือว่าลดโทษให้กับจำเลยได้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาข้อเท็จจริงใหม่หรือหลักฐานใหม่เนี่ยมา มามาฟังในการที่จะ ยกฟ้องโจทก์คือคือคือ บอกว่าจำเลยไม่ผิดนะครับหรือว่า มามาลดโทษให้กับจำเลยคือถึงแม้ว่าจะยังฟังว่าจำเลยผิดก็ลดโทษให้จำเลยได้นะครับ แต่ว่าในความเห็นของนักกฎหมายเยอรมันเนี่ยมันก็มีอันนึงที่ว่าเขาก็จะบอกว่ามันก็จะมีบางกรณีที่เขาไม่ถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่นะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงใหม่ก็คืออันแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย ในภายหลังนะครับคือถ้ากฎหมายในตอนที่จำเลยทำผิดเป็นแบบนึงแล้วต่อมาภายหลังมีการแก้ไขกฎหมายเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยเขาถือว่า อันเนี้ยไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ว่า เป็นพยานหลักฐานใหม่ที่จะมามีผลให้สามารถที่จะมารื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายในภายหลังแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงแนวแนวคำพิพากษาของศาลด้วยคือถ้าศาลแต่เดิมเคยตัดสินไว้แบบหนึ่งแล้วก็ ต่อมาศาลมีการเปลี่ยนแนวอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็น เป็นเอ่อ เข้าหลักเกณฑ์ในเรื่องของของพยานหลักฐานใหม่ที่จะมาส่งผลให้จำเลยสามารถจะมายื่นคำร้องขอให้รื้อฟื้นคดี อาญาได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ผมมีข้อสังเกตนิดนึงในส่วนของมาตราห้าพรบรื้อฟื้นของเรานะครับคือถ้าเราดูในมาตราห้าวงเล็บสามเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ค่อนข้างชัดครับว่ามีพยานหลักฐานใหม่อันชัดแจ้งและสำคัญแก่คดี ซึ่งถ้าได้นำมาสืบในคดีอันถึงที่สุดนั้นจะแสดงว่าบุคคลผู้ต้องโทษอาญาโดยคำพิพากษาถึงที่สุดนั้นไม่ได้กระทำความผิด คือของเราเนี่ยไปจำกัดว่า เอ่อจะเข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้มันต้องเป็นหลักฐานที่จะมาแสดงเห็นว่าตัวจำเลยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้กระทำความผิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีหลักฐานมาแล้ว ฟังว่าจำเลยทำผิด แต่ว่ามีเหตุที่จะทำให้จำเลยได้รับการลดโทษน้อยลงอะไรเงี้ยก็ถ้าดูตามตัวอักษรแล้วเนี่ยในวงเล็บสามเนี่ยจะไม่เข้านะครับ แต่นี้กลับมาปัญหาที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ปัญหาที่ตั้งเอาไว้ก็คือว่า ไอตอนที่ศาลอุทธรณ์เคยตัดสินเอาไว้ว่า เป็นความผิดตามพรบยาเสพติดนะครับแล้วก็มันยังมีหลักเกณฑ์ในส่วนของการเพิ่มโทษกึ่งหนึ่งนะครับแล้วพอมายื่นคำร้องขอกำหนดโทษใหม่แล้วเนี่ยศาลอุทธรณ์เขาก็ตัดสินว่าเนี่ย ยังสามารถที่จะเพิ่มโทษกึ่งหนึ่งได้นะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าต่อมาศาลฎีกามีการตัดสินแล้วก็มีแนวคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับว่ากรณีนี้เพิ่มโทษได้เพียงแค่หนึ่งในสามในส่วนของตัวจำเลยที่เขายังไม่เคยยื่นก็คงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเขาก็สามารถที่จะจะจะยื่นได้นะครับปัญหาตามคำถามก็คือว่าถ้าเขาเคยยื่นมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะกลับมายื่นใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งคือพูดได้ง่ายเขาใจร้อนไงใช่ไหมรีบยื่นไปก่อน ก่อนที่จะมีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้ว พอตอนศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วตัวเองก็ไม่ได้ยื่นฎีกาต่อนะครับปัญหาว่าอย่างเงี้ยเราจะสามารถที่จะเอา เอาคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยมามาใช้ ในการลดโทษให้กับจำเลยได้ไหมคือผมจริงๆ ส่วนตัวเนี่ยถ้าเราใช้หลักเยอรมันอย่างที่ผมบอกในเรื่องของ พยานหลักฐานใหม่เนี่ยหรือข้อเท็จจริงใหม่เนี่ยเท่าที่ผมอ่านเขาก็บอกว่ามันต้องเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของของข้อกฎหมาย แต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยผมก็จะมีความรู้สึกว่า เอ่อเวลาเราใช้กฎหมายเราแปลกฎหมายเนี่ยเราจะต้องทำให้ ผลคดีเนี่ยมันมีความเป็นธรรม คือในส่วนปัญหาที่ยกขึ้นมาเนี่ย แน่แหละส่วนหนึ่งอาจจะโทษจำเลยได้ว่าเมื่อศาลคุณยื่นคำร้องขอกำหนดโทษใหม่ไปแล้วแล้วศาลอุทธรณ์เขายกเนี่ย คุณก็ไม่ได้ฎีกา ต่อไปนะครับ อาจจะบอกว่าอย่างเงี้ยเขาถือว่าเขายอมรับแล้วคดีมันยุติไปแล้วแต่ว่าในอีกมุมนึงมันก็อดคิดไม่ได้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยพอศาลฎีกาตัดสินมาแล้วก็บอกว่าเปลี่ยนโทษจากกึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งในสามเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผลดีกับตัวจำเลย ผมเลยมองว่าไอ้การที่ ศาลฎีกามีคำพิพากษาแบบเนี้ย มันน่าจะพอถือได้ว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ เพราะว่ามันเป็นพยานหลักฐานที่มันยังไม่เคยมีอยู่ไอ้ตอนที่ตัวจำเลยเขายื่นคำร้องขอให้กำหนดโทษใหม่นะครับแต่ว่า ถ้าแปลกฎหมายในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็อาจจะต้องคิดต่อไปว่าในมาตราห้าวงเล็บสามของเราเนี่ยเขาระบุชัดนะครับว่าไอ้หลักฐานใหม่ตรงเนี้ยจะต้องแสดงว่าบุคคลผู้ต้องรับโทษอาญาโดยคำพิพากษาถึงที่สุดนั้นไม่ได้กระทำความผิด เขาไม่ได้พูดในเชิงของการทำให้ได้รับการลดโทษ แต่จริงๆผมมองว่าศาลเราสามารถแปลได้นะครับว่าถ้าหลักฐานอันเนี้ยมันสามารถที่จะแสดงว่าตัวจำเลยเขาไม่ได้กระทำความผิดเลยเนี่ยมันก็น่าจะแปลให้มันกว้างแล้วก็รวมถึงกรณีที่ถึงแม้ว่าเขาจะทำความผิดแต่ว่าถ้ามันได้รับการลดโทษที่มันน้อยลงเนี่ยมันก็น่าจะไม่ขัดข้องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือผมก็มองว่าคำพิพากษาศาลฎีกาที่ออกมาในภายหลังเกี่ยวกับเรื่องของ ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอแปลได้ว่าเป็น เป็นพยานหลักฐานใหม่ซึ่งซึ่งก็น่าจะเป็น แต่อันนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่เป็นข้อยุตินะครับอันนี้เป็นแค่ปัญหาข้อกฎหมายที่ผมลองเอามาคิดเล่นๆดูแล้วก็ผมคิดว่าเราจะแปลกฎหมายยังไงให้ จำเลยสองคนที่เขาทำความผิดแบบเดียวกัน เอ่อเวลาวันเวลา เอ่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอตอนที่มายื่นคำร้องเนี่ยเขาอาจจะยื่นคำร้องในช่วงเวลาที่แตกต่างกันให้ได้รับผลของคดีที่มันเอ่อไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับวันนี้ก็คิดว่าคงจะพอแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป